จากสถานการณ์เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาไม่ใช่สิวันนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้ที่อัดอยู่ PM สองจุดห้า กลับมาอีกแล้วว่าแต่มันมีสาเหตุการมาจากอะไรวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ SCIiNME กับอามี่เช่นเคยนะคะอย่างที่เกริ่นไปนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง PM สองจุดห้า ที่ไปแล้วไปรับแต่ก็ยังกลับมาอยู่ไม่ไปสักทีเนี่ยเมื่อไหร่จะไปไม่ไหวแล้วเนี่ย <coughs> มาเริ่มกันที่การทำความรู้จัก PM สองจุดห้า ก่อนสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะ PM สองจุดห้า เนี่ยก็คือฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอนนะคะหรือว่าประมาณหนึ่งใน ยี่สิบห้า ส่วนของเส้นผมเรียกว่าเล็กมากๆเล็กแบบแทบจะมองไม่เห็นเลยเป็นฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะที่แม้แต่ขนจมูกเราเนี่ยก็ไม่สามารถกรองได้ทำให้เจ้าฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยสามารถแพร่กระจายเข้าสู่ทางเดินหายใจเข้าสู่ในกระแสเลือดหรือว่าอวัยวะต่างๆได้ง่ายซึ่งนอกจากตัวฝุ่นเองจะเป็นอันตรายแล้วก็ยังเป็นพาหะในการนำสารอื่นเข้าร่างกายด้วยไม่ว่าจะเป็นแคดเมียมปรอทสารโลหะหนักหรือสารก่อมะเร็งอื่นๆและนี่แหละค่ะเป็นสาเหตุว่าทำไมเนี่ยมันถึงอันตรายโดยสถานการณ์ PM สองจุดห้า ในประเทศไทยตอนนี้นะคะด้วยความที่ค่าเนี่ยเกินมาตรฐานแล้วส่งผลให้คุณภาพอากาศเนี่ยอยู่ในระดับปานกลางแล้วก็เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วซึ่งประเทศไทยนะคะถูกจัดอยู่ในระดับต้นๆเลยนะคะที่เป็นเมืองที่มีคุณภาพอากาศแย่ที่สุดในโลกนี่เราควรจะดีใจไหมเนี่ยที่อยู่อันดับต้นๆเนี่ยซึ่งจะอันดับตามมาตรฐานของประเทศสหรัฐอเมริกาหรือว่า ยู เอส เอ คิว ไอ ทีนี้เรามาลองดูกันว่าสาเหตุหลักๆที่เกิดฝุ่น PM สองจุดห้า ขึ้นมาเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรโดยฝุ่นละออง PM สองจุดห้า นะคะก็จะมาได้จากแหล่งกำเนิดโดยตรงยกตัวอย่างเช่นการเผาในที่โล่งการคมนาคมขนส่งการผลิตไฟฟ้าหรืออุตสาหกรรมการผลิตและนอกจากนี้ยังสามารถเกิดได้จากการรวมตัวของก๊าซอื่นๆโดยเฉพาะซัลเฟอร์ไดออกไซด์และออกไซด์ของไนโตรเจนและยังรวมไปถึงสารอื่นๆที่สามารถทำอันตรายต่อมนุษย์ได้ไม่ว่าจะเป็นสารปรอทแคดเมียมอาร์เซนิกหรือแม้แต่โพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนโดยจากหลายๆงานวิจัยนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถทราบได้ว่าแหล่งกำเนิดฝุ่น PM สองจุดห้า หลักๆในประเทศไทยนะคะจะมีแหล่งกำเนิดมาจากหกแหล่งด้วยกันโดยอันดับแรกนะคะก็คือสาเหตุจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงในภาครถยนต์นะคะซึ่งมีการศึกษาว่าการเผาไหม้เชื้อเพลิงในภาครถยนต์เนี่ยเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดมลภาวะ PM สองจุดห้า ซึ่งสอดคล้องกับจำนวนปริมาณรถยนต์ที่จดทะเบียนในกรุงเทพที่มีการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและด้วยพื้นที่ผิวจราจรที่ไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้ทันตามปริมาณรถยนต์ทำให้กรุงเทพเนี่ยประสบปัญหารถติดเป็นอันดับที่สิบเอ็ดของโลกและนอกจากนี้ก็ยังเป็นการทวีความรุนแรงของปัญหามลภาวะทางอากาศอีกด้วยซึ่งนอกจากนี้นะคะแม้แต่ต่างจังหวัดเองที่ไม่ใช่ในกรุงเทพเนี่ยก็มีแนวโน้มในการเพิ่มขึ้นของปริมาณรถยนต์ด้วยเช่นกันทำให้ปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยยังคงทวีความรุนแรงมากขึ้นอยู่ยังไม่ได้รับการบรรเทาลงนั่นเองค่ะและแหล่งกำเนิดอันดับที่สองนะคะก็มีสาเหตุมาจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงและกระบวนการผลิตในภาคอุตสาหกรรมซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดที่สำคัญอีกหนึ่งแหล่งนะคะที่ถูกพูดถึงน้อยมากๆเนื่องจากสามารถเข้าถึงข้อมูลเพื่อนำมาสรุปได้ยากไม่ว่าจะเป็นการเผาไหม้ของเครื่องจักรการเผาไหม้ในกระบวนการผลิตของโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆที่รายล้อมรอบกรุงเทพเลยและแหล่งกำเนิดที่สามนะคะถัดมาก็มีสาเหตุมาจากการก่อสร้างและการพัฒนาเมืองนะคะ ซึ่งสามารถส่งผลกระทบได้ทั้งทางตรงไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างที่ทำให้เกิดฝุ่นหรือการใช้เครื่องยนต์ดีเซลในการก่อสร้างและรวมถึงการส่งผลทางอ้อมที่อาจส่งผลให้เกิดการจราจรติดขัดส่งผลให้มีปริมาณรถยนต์บนถนนมากขึ้นและทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศมากขึ้นนั่นเองค่ะและแหล่งกำเนิดถัดมานะคะหลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดีซึ่งมีสาเหตุมาจากการเผาในที่โล่งแจ้งในภาคการเกษตรและป่าไม้ซึ่งเป็นผลทำให้หลายๆพื้นที่ในประเทศเนี่ยได้รับมลพิษทางอากาศและด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีการสำรวจระยะไกลหรือว่า Remote Sensing เนี่ยทำให้เราสามารถตรวจพบแล้วก็ทราบได้ถึงการกำเนิดจุดความร้อนหรือที่เรียกว่า hotspot ตามพื้นที่ต่างๆในประเทศไทยรวมถึงในประเทศเพื่อนบ้านด้วยนั่นเองนะคะซึ่งเราก็คงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่ามนุษย์เราเองเนี่ยบางครั้งก็ละเลยหรือว่าลืมตระหนักไปถึงผลกระทบต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำไม่ว่าจะเป็นการเผาป่าเพื่อหาของป่าเป็นรายได้ของครอบครัวการเผาไร่เพื่อกำจัดวัชพืชหรือการเผาวัสดุทางการเกษตรเพื่อเตรียมแปลงเพาะปลูกใหม่หรือแม้แต่การเผาป่าเพื่อเป็นการบุกรุกพื้นที่ป่าในการเพาะปลูกหรือว่าการตั้งถิ่นฐานใหม่เองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศอีกเช่นกันและต่อเนื่องมาถึงแหล่งกำเนิดถัดมานะคะซึ่งก็มีสาเหตุมาจากมลพิษทางอากาศข้ามพรมแดนอย่างที่เราได้เกริ่นไปนะคะซึ่งก็คือจุดความร้อนภายนอกประเทศหรือว่าในประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเองนะคะซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้ประเทศไทยในหลายๆพื้นที่เนี่ยได้รับผลกระทบจากปัญหาฝุ่นควันข้ามแดนยกตัวอย่างเช่นนะคะฝุ่นควันในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เกิดจากการเผาในที่โล่งแจ้งของกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านฝั่งลุ่มแม่น้ำโขงหรือแม้แต่ปัญหาหมอกควันในจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่หรือหลายๆพื้นที่ในภาคเหนือที่มีผลมาจากการเผาวัสดุทางการเกษตรของฝั่งประเทศพม่าและแหล่งกำเนิดสุดท้ายนะที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือสาเหตุจากนโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจที่ไม่ยั่งยืนรวมถึงการสนับสนุนการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่มีน้อยเกินไปไม่ว่าจะเป็นค่ามาตรฐานคุณภาพอากาศที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมานานมากโดยในประเทศไทยนะคะได้มีการกำหนดมาตรฐานคุณภาพอากาศตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เรื่อยมาจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีการปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงค่ามาตรฐานจนกระทั่งถึงในปีปัจจุบันซึ่งถึงแม้ว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยจะมีการกำหนดค่ามาตรฐานของ PM สองจุดห้า ไว้แล้วแต่ว่าไม่ได้มีการเก็บข้อมูลที่ดีหรือว่าไม่ได้มีการตรวจวัดที่ดีทำให้ประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยก็ไม่ดีเท่าที่ควรนั่นเองค่ะและรวมถึงในประเทศไทยนะคะเราก็ยังขาดการสร้างความตระหนักรู้ถึงผลกระทบเชิงลบของมลพิษทางอากาศให้กับประชาชนทำให้มีจำนวนประชาชนน้อยมากที่ทราบถึงผลกระทบร้ายแรงที่เกิดจากมลพิษดังกล่าวและสุดท้ายนะคะแม้แต่นโยบายการเก็บภาษีรถเก่าในอัตราที่ต่ำกว่ารถใหม่รวมถึงการใช้มาตรฐานไอเสียและน้ำมันเดิมเป็นระยะเวลานานโดยไม่มีการยกระดับมาตรฐานเพื่อปรับปรุงคุณภาพอากาศก็เป็นอีกเหตุผลที่ทำให้ปัญหาฝุ่นควัน PM สองจุดห้า เนี่ยยังเกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ต้องบอกก่อนว่าร่างกายของผู้ที่ได้รับฝุ่นละออง PM สองจุดห้า เนี่ยอาจจะไม่แสดงอาการในระยะแรกแต่หากเราได้รับเป็นระยะเวลานานเนี่ยร่างกายของเราก็จะแสดงอาการผิดปกติขึ้นโดยเราแบ่งผลกระทบนะคะเป็นผลกระทบทางร่างกายแล้วก็ผลกระทบทางผิวหนังโดยผลกระทบทางร่างกายนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดการไอการจามหรือเป็นภูมิแพ้ หรือสำหรับใครที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วก็จะส่งผลให้อาการเนี่ยกำเริบมากขึ้น รวมไปถึงโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดเรื้อรังได้ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนผลกระทบทางผิวหนังนะคะก็จะส่งผลให้เราเนี่ยเกิดอาการคัน เกิดอาการระคายเคือง หรือว่าปวดแสบปวดร้อน หรือสำหรับใครที่มีอาการแพ้มากๆนะคะก็อาจจะเกิดเป็นลมพิษจนทำให้ผิวหนังเนี่ยเราถูกทำลายไปได้เลยเช่นกันนั่นเองค่ะ ซึ่งจากปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า นี้นะคะ เราเองเนี่ยก็สามารถป้องกันตัวเองจากอันตรายต่างๆ ได้ โดยอย่างแรกเนี่ยเราควรจะสวมหน้ากากป้องกันนะคะที่สามารถป้องกันฝุ่น PM สองจุดห้า ได้เป็นอย่างดี ซึ่งในที่นี้เนี่ยหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ถือได้ว่าเป็นหน้ากากที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการป้องกัน PM สองจุดห้า นะคะ แต่ว่าอาจจะแลกมาด้วยราคาที่แพงกว่าหน้ากากอนามัยอื่นๆ แล้วก็ด้วยรูปทรงที่มันกระชับเนี่ยอาจทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยรู้สึกอึดอัดนะคะ หรือหากเราไม่ใช้หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า เนี่ยเราสามารถใช้หน้ากากอนามัยอื่นๆนะคะที่มีฟิลเตอร์ สาม ชั้น หรือว่าเป็นหน้ากากอนามัยที่มีสัญลักษณ์ว่าสามารถป้องกัน PM สองจุดห้า ได้นั่นเองนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยเราควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่อยู่กลางแจ้งหรือบริเวณที่มีฝุ่นควันสูงๆนะคะเพื่อลดโอกาสในการที่เราเนี่ยจะได้รับฝุ่นควัน PM สองจุดห้า เข้าไป ซึ่งแม้แต่ในอาคารเองนะคะก็อย่าคิดว่าปลอดภัยนะคะอย่าประมาทเพราะว่าอย่างที่เราบอกไปนะคะว่า PM สองจุดห้า เนี่ยเป็นฝุ่นที่มีขนาดเล็กมากๆ ดังนั้นมันสามารถแทรกตัวอยู่ได้แม้แต่ภายนอกหรือแม้แต่ภายในอาคาร ซึ่งภายในอาคารเนี่ยเราก็สามารถป้องกันได้ด้วยการมีเครื่องฟอกอากาศนะคะที่ช่วยให้อากาศของเราสะอาดขึ้น แล้วก็ช่วยให้เรามั่นใจว่าอากาศที่เราหายใจเนี่ยสะอาดมากขึ้นนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะฝากเอาไว้นะคะว่าอย่างที่เราเห็นเนี่ยรอบๆตัวเราเนี่ยแม้ว่าจะมองไม่เห็นก็มีภัยอันตรายหรือว่าปัญหามลพิษต่างๆเนี่ยที่คอยทำร้ายเราอยู่ตลอด ดังนั้นนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพแล้วก็ระแวดระวังป้องกันตัวเองกันด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก SCIiNME สำหรับวันนี้เราก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน และใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ